สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มาในเรื่อง hardcore นิดนึงนะคะ เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ จริงๆแม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อบางส่วน เป็นเรื่องของแรงกดดันบางอย่างนะคะ แต่ให้จำไว้นะคะว่าความจริงและความพร้อมคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเรานะคะ วันนี้ค่ะเราต้องมาเคลียร์กันก่อนในเรื่องของประเด็นที่วัยรุ่นควรจะรู้นะคะแล้วก็เพื่อให้ได้มีรักอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่เสียใจภายหลังนะคะสองเรื่องค่ะที่เราต้องเคลียร์กัน ข้อแรก หยุดความเชื่อผิดๆนะคะว่าครั้งเดียวไม่ท้องหรอก อันนี้คือความเชื่อที่ผิดมากๆนะคะ บางครั้งบอกว่าอุ้ยครั้งเดียวไม่ท้องนะคะ หรือแป๊บเดียวไม่ท้องหรอกนะคะ ผิดค่ะ ผิดจริงๆนะคะ ความจริงคือโอกาสในการตั้งครรภ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้ง หรือระยะเวลา แต่มันคือจังหวะและการป้องกันนะคะทำไมครั้งเดียวก็ท้องได้ อสุจิไม่ได้สนใจนะคะว่าหนูจะเคยมีเพศสัมพันธ์มากี่ครั้งนะคะ ถ้ามันมีโอกาสที่จะได้ไปถึงไข่นะคะ มันก็เกิดการปฏิสนธิได้นะคะ น้ำหล่อลื่นนะคะ แม้จะยังไม่ได้หลั่งเต็มที่ แต่น้ำหล่อลื่นที่ออกมาก่อนหน้านั้น มันก็สามารถมีอสุจิปนอยู่ได้เช่นกัน แล้วมันก็อาจจะเพียงพอนะคะ ที่จะทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้เช่นกันนะคะ จังหวะไข่ตก หรือบางทีเราก็เรียกจังหวะนรกเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่ไม่พร้อมนะคะ ถ้าครั้งเดียวของหนูดันไปตรงกับช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังปล่อยไข่ออกมาพอดี หรือที่เราเรียกกันว่าช่วงไข่ตกนะคะ ความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นมากทันทีนะคะ ข้อ 2 ค่ะ นิยามคำว่าวัยอันควรคืออะไรนะคะ จริงๆ เมื่อรู้ว่าการตั้งครรภ์มันง่ายและรวดเร็วขนาดนี้นะคะ การตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์จึงต้องไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ชั่ววูบนะคะ แต่มันต้องเกิดขึ้นในเวลาอันสมควรด้วย ถามว่าแล้วเวลาอันสมควรมันคืออะไรล่ะนะคะ มันไม่ได้หมายถึงการที่เรากำหนดอายุตายตัวนะ ว่าต้องอายุเท่านี้คือสมควรมีเพศสัมพันธ์ อายุเท่านั้นคือไม่สมควรนะ แต่มันหมายถึงว่าหนูมีความพร้อมใน 3 ด้านหลักๆกันต่อไปนี้หรือยัง ด้านแรก ด้านร่างกาย ความพร้อมด้านร่างกาย แน่นอนด้านนี้ง่ายสุดเลย แค่โตแล้วร่างกายก็พร้อมแล้วที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะ แต่ว่า เรากำลังจะพูดถึงความพร้อมเชิงกลยุทธ์น่ะว่าหนูรู้หรือยังหนูอยากมีเพศสัมพันธ์วันนี้หนูรู้หรือยังว่าหนูจะต้องป้องกันยังไงนะคะการป้องกันไม่ได้ป้องกันเพื่อไม่ให้ท้องอย่างเดียวนะคะแต่เราต้องป้องกันเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะข้อที่2ค่ะความพร้อมทางด้านจิตใจและอารมณ์นะคะ เราเข้าใจเรื่องของความยินยอมกันบ้างหรือยังเรื่องของ consent นะ หนูและคู่ของหนูต้องยินยอมและเต็มใจและต้องมีสติตลอดเวลานะคะและต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนใจเกิดขึ้นได้เสมอนะคะนี่คือสิ่งสำคัญในเรื่องของความพร้อมที่จะต้องรับมือกับ ผลกระทบที่อาจจะตามมาโดยที่หนูไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะคะแล้วผลกระทบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายหรือทางด้านอารมณ์หรือไม่ว่ามันจะเป็นผลกระทบด้านดีหรือด้านร้ายนะคะหนูต้องมีความพร้อมค่ะ ข้อที่3ความพร้อมทางสังคม นะคะความพร้อมทางสังคมคืออะไร ถ้ามันเกิดผิดพลาดขึ้นมาจริงๆหนูสองคนพร้อมกันไหมที่จะรับผิดชอบร่วมกันในสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นในทุกๆผลลัพธ์ที่มันอาจจะตามมาเช่น การตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะคะ การตั้งครรภ์ไม่พร้อมนี่ไม่ใช่เฉพาะการตั้งครรภ์แล้วคลอดลูกนะอย่าลืมคลอดลูกออกมาแล้วยังต้องเลี้ยงลูกนะ ความพร้อมทางด้านการเงินการเรียนการเลี้ยงดู โรคติดต่อนะคะเห็นไหมคะความพร้อมมีตั้งหลายด้านนะคะเพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องของวุฒิภาวะค่ะและการมีความรับผิดชอบนะคะเราต้องรักตัวเองให้มากพอที่จะไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงด้วยความเชื่อผิดๆนะคะ คำถามเดียวที่หนูควรถามตัวเองก่อนตัดสินใจนะคะคือ เราพร้อมไหม เราพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองและชีวิตใครต่อใครที่อาจจะตามมาที่อาจจะเกิดจากความสัมพันธ์นี้แล้วหรือยังนะคะถ้าคำตอบคือยังไม่พร้อม การรออย่างมีสติคือทางเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ